Yes, 느껴봐 희망 가득한 세상. Yes, 저기 높은 미래 향해서 SEOUL 함께 불러봐요. 꿈이 이루어질 아름다운 세상. 어디서나 즐거운 일이 넘치는 곳 사랑해 SEOUL 함께 외쳐 봐
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการยำๆยำอาหารไทย
요. 어 디서 라도.
เมนูที่เราจะทำกันในวันนี้คือยำตะไคร้ใบชะพูค่ะ
Love, oh babe my girl. 그대 나의 전부 눈부시게 아름다운 나의 신부 신이 주신 선물. 행복한가요 그대의 까만 눈에서 눈물이 흐르죠. 까만 머리파불이 될 때까지도 나의 사랑 나의 그대 사랑할 것을 난 맹세할게요. 그대를 사랑한다는 말 평생 매일 해주고 싶어. Would you marry?
งั้นมาเริ่มทำกันเลยนะคะ นำน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาล พริก ใส่ลงไปก่อนค่ะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นให้ใส่หอมแดง ใบชะพู ตะไคร้ ใบมะกรูด ถั่วลิสงคั่ว และกุ้งแห้งทอดกรอบ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่หมูสับตามลงไปค่ะ และคลุกเคล้ากันอีกรอบ หลังจากที่ส่วนผสมทุกอย่างคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ ให้ตักใส่จานค่ะ โดยจานที่เรานำมาตักใส่คือจะมีใบชะพูรองถาดค่ะ และเราแบ่งตักเป็นคำๆ หลังจากที่ตักใส่จานก็ตกแต่งด้วยมะนาวที่เราฝานเป็นแว่นๆและกุ้งสดค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ยำตะไคร้ใบชะพู เป็นยำเพื่อสุขภาพ เพราะมีสมุนไพรหลากหลายชนิด เช่น ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบชะพู หอมแดง ตั้งโอ น้ำมะนาว และอื่นๆอีกมากมายค่ะ และสมุนไพรเหล่านี้ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก้โรคต่างๆของร่างกายได้ หรือช่วยในการขับถ่ายได้ดีค่ะ ก่อนจากไปกันในวันนี้ดิฉันขอฝากคำคมว่า อาหารจะอร่อยก็ขึ้นอยู่กับคนปรุง ก็เหมือนกับชีวิต ถ้าเราปฏิบัติดี ชีวิตเราก็จะมีความสุข ดิฉันขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
너 같은 사람 또 없어. 주위를 둘러봐도 그저 그렇던 걸. 어디서 찾니 너같이 좋은 사람, 너같이 좋은 사람, 너같이 좋은 마음, 너같이 좋은 선물. 너무 다행이야 애써 너를 지켜줄 그 사람이 바로 나라서. 어디서 찾니 나같이 행복한 놈, 나같이 행복한 놈, 나같이 웃는 그런 최고로 행복한 놈.
너의 따뜻한 그 두 손이 차갑게 차갑게 식어 있을 때 너의 강했던 그 마음이 날카롭게 상처받았을 때.